เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons Td ภาค หก ครับผม โอเค ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ เปิดกล่องขึ้นมาแล้วก็ดู Challenge กันเลยอะนะ อืม Big Tower Only อย่างนั้นเหรอ พวกนี้เนี่ยนะใหญ่ แค่ <laughs> เห็น Buccaneer ผมรู้สึกมั่นใจว่าไปถึงด่านร้อยได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นด่านนี้เราต้องเน้นฮีโร่ที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ที่สามารถลุยเดี่ยวได้เจ๋งๆ ใครดีนะ สายไหม นานๆที
Both here and everywhere.
ไป เจ้านี่มันก็เก่งเอาการเหมือนกันนะทุกคนฮีโร่ตัวนี้อย่าได้ดูถูกเก่งมากๆ ผมเอาฮีโร่ตัวนี้ไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะมักจะไม่ค่อยเล่นฮีโร่ตัวนี้หรอก แต่ความแข็งแกร่งของมันน่ะเจ๋งมาก มันโจมตีเหมือน sniper คือมันตีได้ไกลทุกทุกที่ skill ของเขาอะมันจะ stun รอบตัว ถูกต้องครับ มันจะ stun ครับ ช่วยทำ damage ได้ เอาละ แต่แน่นอนช่วงแรกๆเนี้ย ตัวที่เราจะใช้เล่นแล้วก็ต่อสู้เนี่ยมันก็ต้องเป็นเจ้า Buccaneer อยู่ละ เพราะว่าเขาให้ได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งการป้องกันนะครับ ตีได้ครบทุกรูปแบบ คือมันครบเครื่องจริงๆกันแหละ ไม่มีตาไหนที่ผมไม่เล่นนั่นเลยนะ เนาะเก่งจริง เดี๋ยว Crown Nest ครับ แล้วก็แน่นอนไปสายของการเงิน แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถเล่น Buccaneer ได้นะ นั่นคือเราไม่ต้องอัพการเงิน แต่เราอัพสายกลาง สแปมแต่สายกลางก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเล่น Buccaneer ที่โหดเอาการเหมือนกัน อืม หรือเราจะสละ เราจะสละทุกอย่างเพื่อไปทางนั้นไหมล่ะ อ่าทำได้นะ แต่สิ่งที่ผมควรจะมีก่อนคือการเงินใช่ไหม ผมว่าแค่ไม่ใช้ Buccaneer เป็นสายเงิน ผมใช้ Buccaneer เป็นสายต่อสู้ แต่ตัวที่จะให้เงินผมก็คือ Banana Farm ครับผม ถ้าอย่างเงี้ยพอ make sense อยู่ พอพอเล่นได้ โอเค เราก็ใช้ฮีโร่แล้วก็ Buccaneer แค่นี้ในการป้องกันไปก่อน เพราะดูจากทรงแล้วน่าจะไหว เราก็จะเอาเวลามาสร้าง Banana Farm กันเลยครับ เริ่มฟาร์มเงินครับ ถ้าอย่างเงี้ยได้อ่าอย่างเงี้ยได้ มีวิธีเล่นหลายวิธีเหลือเกินด่านนี้ อือหืออือหือ มันเป็นเพราะจุดของ Banana Farm นั่นแหละ ผมเล่น Banana Farm สายบนดีกว่าคราวก่อนเล่นแล้วรู้สึกรู้สึกติดใจ มันให้เงินค่อนข้างดี มันให้เงินดีมากเลยแหละ โอเคครับ งั้นช่วงนี้เราก็จะชิวๆไป ป้องกันไปเรื่อยๆ ง่ายๆ หาเงิน จาก Banana Farm พออัพเป็นถึง tier สอง เอ๊ะ ผมว่าการป้องกันนี้เราเพิ่ม Grape Shot ขึ้นมาหน่อยดีกว่า ถ้าได้ Grape Shot มานี่การป้องกันจะดีขึ้นหลายหลายเท่าเลย หลายเท่านี่ไม่ใช่คำอวดอ้างเกินจริงนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะมันเก่งถึงขั้นนั้นจริงๆอ่ะ มันเป็นการอัปเกรดที่ใช้เงินน้อย แต่ได้ผลดี โอเคครับ งั้นก็ เหมือนเดิมเราจะสแปม สแปมการอัพสายบนไปเรื่อยๆก่อนนะ อย่างนั้นไป เงินเริ่มมาละ พอมีเงินก็เอามาซื้อใหม่ พอมีเงินก็เอามาซื้อใหม่ อือฮึ โอเคครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะสามารถซื้อเพิ่มได้ในจุดตรงที่ผมอยากจะวางหรือเปล่า ตรงนี้ถ้าวางได้นี่ดีมากเลยเนี่ย ไม่ได้นะ อ่ะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร เราก็เพิ่มออกไป อย่าเพิ่งเน่านะกล้วย อือฮึหลายคนอาจจะคิดทำไมผมไม่วาง Banana Farmer ก็เดี๋ยววางแหละ แต่ผมยังหา ผมไม่ค่อยได้วางตัวนี้เท่าไหร่ หมายถึงว่าไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้เท่าไหร่ ผมเลยไม่รู้ว่า มันสามารถวางกล้วยได้เยอะขนาดไหนไง ถ้าสมมติว่าผมรู้หมดแล้วอะ ผมจะสามารถตัดสินใจวางได้ น่าจะ น่าจะได้ประมาณนี้เนาะ
I sense more fully.
ตอนนี้ผมอาจจะต้องเก็บแบบซ้ายขวาซ้ายขวาไปก่อน ด่านตัวเหล็กกำลังจะมา แต่ตัวเหล็กมันโดนฮีโร่จับได้ ก็เลยไม่มีปัญหา สร้างเพิ่ม Banana Farm สายนี้นี่เป็น Banana Farm ที่ให้เงินได้ค่อนข้างเร็วมากๆเลยนะ นี่เรื่องจริง ผมกำลังคิดเว้ย ผมยังไม่ได้นั่นแล้ว ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะวางวิเลจและกินอีกเหมือนคราวก่อนหรือเปล่าไง เนี่ยถ้าผมให้มันกินน่ะ ให้มันกินสักตรงนี้ ตรงกลางไปเลยไป ไม่รู้ว่ามันจะได้หมดหรือเปล่านะ กำลังดี ตอนนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเสริมการป้องกันขึ้นมาบ้าง เพราะเราป้องกันแค่นี้มันนานเกินไปนะ เนาะ แต่ฮีโร่มันก็ยังได้อยู่ไงอ่ะ ผมวาง Banana Farmer ละ โอเค หืม มีกล้วยบางจุดที่มันอาจจะหลบหนีจาก Banana Farmer ได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีนะใช่ไหม มีครับ อืม ไร้กาจจริงเชียว
Our awareness grows.
ระยะของมันไกลไม่พอ ขนาดเสริมด้วยวิลเลจแล้วนะเนี่ย มันอาจจะมีบางอันที่หลุดมาฝั่งนี้ได้ ข้อนี้น่ากลัว อ๋อ มัน สองพันห้าร้อย เองเหรอ ตอนแรกผมคิดว่ามันมัน สามพันสองร้อย ซะอีก อาจจะเป็นอีก tier หนึ่ง อันนี้ถือว่าพลาดเรื่อง Banana Farmer นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราเสริมการป้องกันเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ในขณะเดียวกันเราก็หาเงินเพิ่มตาม ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะ น่าจะชอบผมเล่น Banana Farm สายเนี้ย เอาตรงส่วนตัวผมผมก็ชอบนะ อืม มันค่อนข้างให้เงินเยอะ มันเจ๋งดี มันให้เงินเยอะและให้เงินเร็ว อือหือ โอเค มันเอาอยู่อ่ะ คือการป้องกันมันยังเอาอยู่ ผมก็ไปต่อครับ อ่ะ แต่ว่าผมจะสบายใจกับการป้องกันแค่นี้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าต้องปรับเพิ่มครับ มีวิธีปรับเพิ่มอยู่ นั่นก็คือการวาง บัคคาเนียสายเนี่ยเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง
Be wary.
ปรับสตรองทั้งคู่ เราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้วนะครับ แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยตามที่เราไปกันอยู่แล้ว ซึ่งด่านนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าทำได้ง่ายๆเลยแหละ เดี๋ยวผมขออัปเกรด สายกลางเพิ่มขึ้นมาก่อน เพื่อให้ได้เงินเพิ่มขึ้น มันจะเป็นกล้วยที่มีคุณภาพสูง อือหือ อือหือ อือ หือ
I sense more food.
เงินบานนะครับ ไม่ต้องกลัว และตอนนี้เราก็อัพเนี่ย Monkey Town เดี๋ยว Monkey City เพิ่มขึ้นไป มันจะทำให้ได้เงินเพิ่มขึ้น นี่แน่ ระยะถึงไหม เจ้านั้นไม่ถึงก็อัพ Bigger Radiance อือหือ ได้ครบทุกตัว โอเค เอ้ย ไอ้เจ้านี่ไม่ได้ ได้ยังไงเนี่ย นิดเดียวเองอะ เสียดายจัง มันน่าเสียดายตรงไหนรู้ไหม พอมันไม่ได้ buff อ่ะมันไม่ได้กินเหมือนกันเนี่ยพอแค่ชิดขวามามันไม่ได้แล้วก็ชิดเอ้ยมันชิดชิดซ้ายมันไม่ได้เราชิดขวามาแล้วกัน อือฮึ ไม่เป็นไรเราอัปเกรดใช้เงินน้อยลงครับแต่ผมหงุดหงิดกับเจ้าตัวนี้มากเลยเนี่ย มันอีกนิดเดียวอ่ะมันไม่ได้อ่ะ นิดเดียว ฮะ ผมไม่เข้าใจตัวเองในด่านนี้เหมือนกันนะผมจะวาง banana farm เต็มที่ขนาดนี้ทำไม จริงๆ banana farm แค่นี้ก็เกินพอสำหรับ จะไปให้ได้ในระดับสูงๆแล้วอะ ผมผมผมไม่ชอบ banana farm ต้นนั้นมากๆเลย ผมไม่ชอบที่มันเงินมันชอบกลิ้งไปไกลอะ อ่ะใกล้ banana farm ขึ้นหน่อยใกล้ใกล้ banana farmer ขึ้นหน่อย ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า แต่น่าจะได้แหละ ไป การปรับแค่นิดเดียวบางทีมันอาจจะทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องกล้วยไปอีกตลอดผมถือว่าคุ้มครับ ผมถือว่าคุ้ม คิดจะหลุดเหรอ ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ โอเค แรกๆนี่มันเหมือนแบบเป็นด่าน banana farm ซะมากกว่าเนาะกว่าจะเป็นด่านต่อสู้นะ งั้นผมจะเอาวิลเลจตัวนี้เป็นแค่ตัวให้เงินเพิ่มแต่ผมจะไม่กินนะ ง่ายๆคือผมจะไม่ ไม่ทำให้เขาเป็น tier ห้าเพื่อมาสร้าง banana farm ใหม่ผมทำให้เขาเป็นตัวที่ ผมได้ผลผลิต จากกล้วยราคาสูงขึ้นประมาณนั้นพอ เพราะแค่นั้นจริงๆก็เหมาะสมแล้วล่ะ โอเค การป้องกันของเรายังถือว่าพอลุยได้ ยังไม่ได้ติดขัดอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวดูความสามารถของฮีโร่ มัน stun และจับ เป็นตัวที่เป็นตัวที่ skill เก่งมากเป็นตัวที่ skill กดและเก่งที่สุดในเกมเลยด้วยซ้ำที่ผม ที่ผมดูมาแต่ต้องเลเวลเต็มก่อนนะ มันจะสุดยอดโหดเลยครับการจับทั้ง map ของมันเป็น skill ที่ ที่เลวมากสำหรับบลูนบลูนมันไม่ชอบแน่ๆถ้ามันเจอสิ่งเนี้ย มันจะเกลียดเข้าไส้เลยครับ เริ่มมีการเหมือนจะหลุดบ้างแต่ผมยังเชื่อมั่นในทีม เห็นกองเซรามิกโดนจับแล้วมันแบบมันตายเลยนะใครที่โดนจับนี่ตายเลย เพียงแค่ใช้เวลากว่ามันจะพังตาม เอช พี ของมัน ถ้ามันอึดมากก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการจับ ถ้ามันอึดไม่มากก็ แป๊บเดียวก็ระเบิดเลย อันสุดท้ายละ ปังโอเค เหมือนจะหลุดเนาะแต่ไม่หลุดครับ ตีได้ครบทุกรูปแบบเอาไหม เอาไปเพิ่มระยะการโจมตี
What do you see?
ผมจะพยายามเติมวิลเลจเข้าไปตามหัวมุมต่างๆตรงนี้ครับเพื่อให้ตัวเรือ มันได้รับ buff กันอย่างทั่วทั่ว ใช้เงินเท่าไหร่ผมก็เอาอะ อันนี้ครอบคลุมไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เป็นไรตัวที่ได้รับ buff นี่คือจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแต่ผมจะต้องขายพวกนี้เพื่อปรับการอัปเกรดนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นเป็นสาย กลางคู่กับล่างใช่ไหมล่ะผมจะเปลี่ยนเป็นกลางคู่กับบนครับเพื่อเพิ่ม attack speed หรือทำให้โจมตีได้เร็วยิ่งขึ้น เปลี่ยนทุกตัวเลย
More shall come.
สายนี้เป็นสายที่ผมชอบมากเลยนะสำหรับบัคคเนียสายกลางก็เป็นอีกหนึ่งสายที่โหดผมชอบ เวลาเล่นแบบผมไม่คิดมากอะไรแล้วมีด่านน้ำนะผมจะสแปมแค่นี้ผมจะเล่นด้วยการแบบไม่สแปมเข้าไป เรื่อยๆสแปมสายนี้ไปเรื่อยๆ
Red is the color of destiny.
ยิ่งมีวิลเลจให้ใช้โอ้โหสแปมสนุกเลยครับ ลองใช้กันดูแล้วมาเป็น ผู้เล่นบัคคเนียเหมือนผมมันดีกว่า แล้วคุณจะรู้เลยว่าการสแปมเขาเนี่ยเป็นทางเลือกที่ไม่ผิดเลยครับ โอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ ฮ่าฮ่าไม่เป็นไร วางได้ ตัวเด่นด่านนี้แน่นอนบัคคเนียเนี่ยแหละ ตัวในการต่อสู้ของเรา เอ๊ะตอนแรกมันมีอยู่จุดหนึ่งนะ แต่เราหาไม่เจอแล้วสิ ไม่เป็นไรเอาง่ายๆก่อน ยากๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปตรงนี้ ผมเชื่อว่ามันวางได้อีกตัวหนึ่ง เพราะผมเคยวางมาตลอดตรงเนี้ย มันวางได้ ผมเชื่อว่ามันวางได้ และความเชื่อนี้ก็ไม่ใช่แค่ความเชื่อเลื่อนลอยแต่มันเป็นความจริง ที่จริงจริงๆเหรอ โหกเร็วใหญ่เลยครับวางไม่ได้อะไรวางได้ยากขึ้นเยอะเลย เดี๋ยว ในวางไม่ได้จริงๆเหรอ แต่ตอนแรกสิ่งที่เราเห็นล่ะถ้าตัวนี้ ไม่ถ้าเราเริ่มวางมาจากฝั่งนี้ล่ะ ตัวนี้วางขึ้นให้ได้เยอะที่สุด ชิดมุมบนขวา ปึ๊บเจ้านี่วางต่อ ปึ๊บ เอาให้เอาให้แบบว่าขึ้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเจ้าเนี่ยอยู่ระหว่างกลางก็ได้อะ หรืออยู่ฝั่งซ้ายมาหน่อยก็ได้อะ เฮ้ย ในวางไม่ได้จริงๆเหรอเนี่ย ผมว่าปัญหามันคือตัวนี้ต่างหากล่ะ เริ่มขายตัวเองทำลายไปเรื่อยๆครับ เพื่อวางอีกตัวหนึ่งอะนะ เฮ้ย ผมจำได้มันวางได้ ความจำผมอาจจะผิดจริงๆหรอ มันวางได้ ช่างมันละ ไม่วางก็ไม่วาง งอน
Ah, what do you see?
อือฮึ ช่างมัน โอ้ยเงินเยอะมากเลย <laughs> เพราะเราไปวุ่นอยู่กับการวางไง เร่งความเร็ว แล้วก็วางต่อ ทีมแบบเล่นทางน้ำด่านนี้นี่ค่อนข้างที่จะวางได้ตำแหน่งดีๆทั้งนั้น
Red is the color of destiny.
วางไม่ได้แล้วเนาะ ตัวนี้ผมเข้าใจ ตรงนี้ผมรู้ว่ามันวางได้ไม่กี่ตัว เพราะมันแคบ แต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันไม่น่าเป็นอย่างนี้ โอ้ เดี๋ยว เออ ตรงนี้ได้รับ วางได้ด้วยนะ อ๋อ ตรงนี้ต้องใช้เทคนิคสลับฟันปลาถึงจะคุ้ม วางไว้ก่อน ยังไม่อัพ เพิ่มเข้าไปซ้ายขวา ซ้ายขวา ปื๊ด
More shall come.
วางลงไปหนึ่ง สอง วางก่อน แล้วค่อยอัพทีเดียว เงินตอนนี้คือแบบรวยมากอะ่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะใช้หมดเลยครับ เว้นแต่ว่าเราจะวางอะไรที่มันราคาแพงเกินไป ด่านนี้มันบอกให้ใช้ลิงอะไรก็ได้ที่ตัวใหญ่ใช่ไหม ผมรู้สึกว่าแบบ ให้บัคคเนีย ได้โชว์พลังบัคคเนียสายกลางสักหน่อย แค่สแปมเจ้าเนี่ย คิดไม่ต้องเยอะเลยนะ คิดไม่ต้องเยอะเลย ด่านไหนมีน้ำอ่ะ เราสามารถวางเรือบัคคเนียได้อะ วางแบบเนี้ย วางสแปมแค่สายกลางอ่ะ เปอร์เซ็นต์ชนะก็มาแล้วครับ แต่จะทำได้ในการเงินก็ต้องก็ต้องดี เพื่อที่เราจะได้สแปมได้เต็มพื้นที่จริงๆ ส่วนมากมันจะวางไม่ได้แล้ว มันจะต้องวางเป๋ๆ ก็ไม่เชิงเป๋หรอก มันสลับฟันปลา มันมีช่องนิดนึงไง แค่นี้แหละช่างมันไม่ค่อยสวยอะขัดใจแต่ช่างมัน เราจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการขนาดนั้นก็ไม่ได้เนาะ
More shall come.
หลายคนอาจจะคิดทำไมผมไม่อัพเป็น tier ห้าสักทีครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมอยากให้ tier สี่มันได้โชว์พลังให้เห็น เรียบร้อย เราเงินที่เหลือมาอัพฮีโร่ให้เต็มก็ได้นะ ฮีโร่ตัวนี้เก่งอย่างที่บอก เดี๋ยวตัวหนึ่งเป็น tier ห้า ที่ผมบอกไม่อัพจริงๆมันก็ต้องอัพอยู่แล้วตัวนี้แล้วกัน Pirate Lord หัวหน้าครับ หัวหน้าทีม หัวหน้าทีมโจรสลัดลูฟี่ครับ เอาล่ะ เกรดฮีโร่ดีกว่า ใช้เงินเยอะเท่าไหร่ก็ใช้ไป
More shall come.
เพราะว่าเงินผมเยอะมากครับ
To
ตอนนี้ฮีโร่เก่งแล้วนะ ซี เอ็ม จี คือไม่ใช่ปัญหาละ เพราะอะไรนะเหรอ
even mountains crumble.
ฮีโร่ตัวนี้ ตอนนี้สามารถ
Be wary.
จับ ซี เอ็ม จี ได้ครับ สามารถจับเรือบิน สีเขียวได้ โดนทีคือตายเลย เนี่ยเดี๋ยวดันแปดสิบกำลังจะมาเดี๋ยวจะเห็นเลย เดี๋ยวจะเห็นละ แล้วความสามารถ ulti ของเขาอะคือซูเปอร์โหดเลยครับ จับมัน จับ แล้ว
Behold the bloated dream of
ใครโดนท่านี้ผมบอกแล้ว ใครโดนปุ๊บตายทันที
even mountains crumble.
อืม
Even mountains crumble.
การป้องกันหลักๆก็ ให้เจ้าพวกตัวอื่นๆนั่นแหละ แล้วก็ให้ฮีโร่เนี่ยมันคอยจับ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 อย่างนี้ ผมปรับฮีโร่ให้โจมตีจับเป็น strong เพื่อเน้นจับตัวแข็งแกร่งเสมอ และถ้า ulti ของเขาเนี่ยเนี่ย Side Scheme เนี่ย Damage all balloons on screen แล้วก็สามารถทำ damage ใส่ ดี ดี ที แล้วก็ ซี เอ็ม จี ได้ สามารถจับ ทุกตัวทั้ง map ได้ คือมันเป็นท่าเคลียร์ map ครับ เป็นท่าเคลียร์ map แต่มีตัวเดียวที่จับไม่ได้ คือแบด เรือบินด่านหนึ่งร้อยตัวนั้นน่าจะจับไม่ได้
Even mountains crumble.
ถ้าจับได้เนี่ยเจ๋งเงียบ เล่นไปเลยคนเดียวก็ได้อะ skill มันดีจริงๆ ตอนนี้ผมว่าจะให้คนอื่นมา
Even mountains crumble.
นึกว่าจะให้เรือแบบเป็นตัวช่วยทำ damage หลักๆนะ จะกลายเป็นว่าเจ้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำ damage เยอะมากๆเลยครับ มันเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่สามารถทำ damage ได้เยอะ เพราะมันสามารถจับทิ้งได้เลย อืม
Even mountains crumble.
เละ ผมบอกไม่มีใครที่จะ หลุดรอดไปได้แน่ๆ
There is no bloom. Sunset.
ลองใช้เขากันดูครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความแข็งแกร่งจริงจากของฮีโร่ตัวนี้มันเป็นยังไง
Even mountains crumble.
ดูครับจับ ตายเลย ตายเลยจริงๆ นี่ มันใช้พลังจิตในการบีบอัดทำลายบลูนนะครับ
Even mountains crumble.
แต่ข้อเสียคือมันจับได้แค่ไม่กี่เป้าหมาย ยิ่งตัวแข็งแกร่งยิ่งเหมือนกับเหมือนกับว่าถ้าเป็นสีแดงมามันก็จับได้เยอะ
Even mountains crumble.
หลายตัว แต่ถ้าพอมันมันตัวใหญ่มันก็รวมพลังไปที่ตัวเดียวอะไรประมาณนั้น เป้าหมายสูงสุดผมผมผมที่ผมเดามันน่าจะประมาณสักสี่เป้า แต่อะไรก็ได้ไง เก้าสิบละ เดี๋ยว ดี ดี ที มันแพ้ทางวิลเลจสุดๆ
Light
มันเนี่ยแล้วโดนจับได้ ด้วย
There is no bloom.
โดนจับได้ ด่านเก้าสิบแปดผมไม่กลัวเลย เพราะว่า
No bloom.
skill สุดท้ายมันล้างบอร์ดได้ ผมยังไม่ได้ใช้เลย ผมยังไม่ค่อยได้กด skill ด้วย และตอนนี้ skill หนึ่งของเขาก็สามารถจับได้สามจังหวะ เดี๋ยวผมกดให้ดู หนึ่งที สองที สามที มันออกมาเองสามจังหวะ อันนี้ stun สามจังหวะเลยนะ เนี่ย ตัวใหญ่ๆก็คือโดนจับ จับตาย ตายเลย
Yes.
สี่แสนอยู่คนเดียว ฮ่าฮ่า ดี ดี ที ล่ะครับ
Even mountains crumble.
แต่ข้อเสียของมันคือถ้ามันจับตัวอะไรอยู่อะ มันต้องรอให้ตัวนั้นพังมันถึงจะจับเป้าหมายใหม่ได้
Even mountains crumble.
อือหือ จับแล้ว รอพังก่อนแล้วก็จะไปจับอันนั้นจับแล้ว บีบรัดแล้วก็ระเบิดตุ้มด่านนี้ผมอาจจะโชว์ความสามารถจับทั้งแมปถ้ามันบุกไปได้ไกลจริงๆนะผมจะใช้ให้ดู จับทั้งแมปตายร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนจะมาได้แต่ก็มาไม่ได้เนาะ ดี ดี ที ก็โดนจับเป็น โอ้โห ง่ายไปเลยครับ เพราะมันเจอ ตอนนี้ความสามารถของพวกนี้มันเริ่มทำงานแล้ว
There is no
มันโจมตีได้หลายเป้า มันโจมตีถล่มเยอะเป็นระเบิดอย่างเงี้ย แล้วออกได้ทั้งหน้าทั้งหลัง กระสุนออกเป็นสองช่องทางนี่ดีมาก ซี เอ็ม จี ก็ส่วนมากก็จะโดนบีบรัดด้วยฮีโร่ของเรา
Yes.
บีบแล้วไม่รอดครับ
Sense.
ด่าน เก้าสิบเจ็ด มันเอา ซี เอ็ม จี เสริมเหล็กมาสองตัว สองตัวแน่ รู้อะไรไหมครับ โดนจับไปแล้วหนึ่ง โดนจับไปอีกหนึ่ง จบเลย easy เดี๋ยวดูว่า
There is no
พลังชีวิตมันประมาณ สามหมื่น กว่า ไอ้เจ้า ซี เอ็ม จี เสริมเหล็ก สามหมื่น จำเลขนี้เอาไว้นะ ถ้าเสริมเหล็ก สามหมื่น ตัวธรรมดา หมื่นห้าพัน ประมาณ แต่ต้องด่านเก้าสิบแปดด้วยนะ เพราะยิ่งด่านไปไกลมันยิ่ง มันยิ่งนี่เยอะ
Stone.
เดี๋ยวผมจับทั้ง map ให้ดู นี่คือท่าจับทั้ง map ผมกด skill Be Gone พอกดปุ๊บ ตายทั้ง map เลยครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายแน่ เพราะมันจับเป็นนะมันจับตายเลย อาจารย์ด่านเนี้ยเราอาจจะทำอะไรมันไม่ได้ครับ
Size matters not.
เพราะมันต้อง มันต้อง มันเป็นตัวเดียวที่ฮีโร่ตัวนี้จับไม่เป็น จับไม่เป็นจริงๆ stun ก็ไม่ได้ เป็นตัวที่ทนทายาทต่อทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้ามันพัง ผมมาจับ map เลย
There is no bloom.
ปองปอง ปุปปะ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 ปึ้ง ได้รับรางวัลเป็น Instamonkey Buccaneer ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับผม ก็ได้ตัวพวกมันนี่แหละ <laughs> ได้ตัวที่เราใช้กัน โอเค เป็นไง ได้เห็นพลังของฮีโร่ตัวนี้นี่ stun ผมชอบความสามารถทำลายทั้ง map จริงๆ มันเป็นหนึ่งใน skill ที่เกือบจะดีที่สุดในบรรดาฮีโร่เลย หนึ่งในอันที่ดีที่สุดแน่ๆ
Cold.
stun มันก็โอเคนะ ยื้อให้มันมาเยอะๆเราเราก็จับมันทีเดียว แต่ข้อเสียเนี่ยแหละ เวลามันจับอะไรอยู่มันจะทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆกด skill ได้ตอนที่มันจับตัวนั้นอยู่
There is no bloom.
เหมือนอย่างอย่างเงี้ย stun stun เพื่อล่อ แล้วก็บึกทั้ง map ปื๊ดบีบพัง cooldown ก็แบบไม่ได้ไม่ได้ช้าถึงขนาดนั้นด้วย แต่ว่าเรากำลังจะแพ้แล้วแหละ เพราะว่ากองเซรามิกน่าจะเป็นปัญหาสำหรับเรา เว้นแต่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมหา cursor เมาส์ไม่เจอ ผมแพ้ละ ผมหา cursor เมาส์ไม่เจอ <laughs> ผมจะปรับฮีโร่ให้เป็นตี first มันจะได้ช่วยจับเซรามิก มันจับแต่ตัวใหญ่ไง มันใช้เวลานาน แต่ถ้ามันจับตัวอย่างเซรามิก แป๊บเดียว มันก็จะพัง มันก็จะจับต่อได้ทันทีเลย นิดนึง หา cursor เมาส์ไม่เจอเวลาแบบมันวุ่นวายทั้ง map อะ เวลาเล่นในคอมอะข้อเสียมันคือสิ่งเนี้ย เราจะหา cursor เมาส์อันเล็กๆ อันเนี้ยไม่ได้ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าจะจะไปต่อไม่ได้ เราอาจจะแพ้ระหว่างทาง ผมไม่ซีเรียส เพราะว่าเราชนะด่านหนึ่งร้อยมาแล้ว ซึ่งนั่นเป็นกฎเหล็กของผมที่จะต้องผ่านให้ได้ในแต่ละครั้ง ถึงแม้ว่าผ่านจะผ่านไม่ได้ก็ตาม แต่วันนี้ก็สบายๆประมาณนั้นครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กันนะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่คือต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆเลย และก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม